สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะครับหรือว่าถ้าเอาแบบโดยตรงเนี่ยก็คือในเรื่องของโอเลกุนนาร์โซชานะครับ เกี่ยวกับอนาคตของเขานี่แหละนะฮะ ซึ่งตามรายงานนะครับมันมี2กระแสนะครับจาก ESPN นะครับแล้วก็ The Mirror นะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับ ก็ได้มีการ ให้ข่าวกันออกมานะครับว่าตอนนี้สัญญาฉบับใหม่ ของโอเล่เนี่ยคาดว่าน่าจะมีการรับค่าจ้างก้อนโตครับ10 ล้านปอนด์ต่อปีครับ แล้วก็จะเป็นสัญญาแบบระยะยาวด้วยนะครับนั่นคือรายงานกันออกมานะครับเพราะว่า สัญญาเดิมเนี่ยมันใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับ นะก็ ยังถือว่าน้อยกว่าเป๊ปนะที่เป็นคู่แข่งร่วมเมืองนะครับเป๊ปเนี่ยก็อยู่กับทางซิตี้นะครับปีละ20 ล้านนะครับ20 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยได้ในระดับนี้ก็ถือว่าเยอะ สุดๆแล้วนะครับเพราะว่า คือมาคุมทีมระดับท็อปเนี่ยได้เพียงแค่ไม่กี่ปีครับการได้รับค่าจ้างขนาดนี้ก็ถือว่าผมคิดว่าก็น่าจะสมเหตุสมผลแล้วนะครับในเรื่องนี้นะ โอเคนะครับทีนี้ มันมีกระแสเพิ่มเติมนะครับจากร็อบดอสันของ ESPN นะครับ ESPN เนี่ยบอกว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยได้มีการวางแผนอนาคตระยะยาวนะครับ ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาร์โซชานะครับควบคู่กับ การบริหารที่อยู่เบื้องหลังอย่างเช่นจอห์นเมอร์ทัฟแล้วก็ดาร์เรนเฟเชอร์เอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งในตัวของ บอร์ดระดับสูงเนี่ยไว้ใจนะครับไว้ใจโอเล่แบบเต็มที่ให้ทำหน้าที่โค้ชต่อไปแบบระยะยาวนะครับทำทั้งเรื่องของอนาคตการวางแผนระยะยาวอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ไว้ใจจอห์นเมอร์ทัฟแล้วก็ดาร์เรนเฟเชอร์แบบเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ รวมทั้งในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับสัญญาเนี่ยนะครับ มีรายงานกันออกมานะครับว่า ฝ่ายของทางแมนยูผู้บริหารของทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าโอเล่เนี่ยคือคนที่ใช่ครับทั้งมีในเรื่องของการบริหารที่ดีเกี่ยวกับนักเตะเกี่ยวกับการทำทีมทั้งในแล้วก็นอกสนาม โอเล่จัดการได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันคืออาจจะไม่ได้ที่สุดนะฮะแต่ว่า ทางบอร์ดของแมนยูเนี่ยเชื่อว่าโอเล่คือคนที่ใช่นะครับแล้วก็ทางบอร์ดมองว่าไม่ควรปล่อยให้โอเล่เนี่ยมีสัญญาเหลือเพียงแค่ไม่กี่เดือนนะครับถ้า พอมันมีสัญญาเหลือเพียงแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยมันจะทำให้ผู้จัดการทีมหรือว่าโอเล่เนี่ยกังวลได้เกี่ยวกับอนาคตครับว่าเขาจะได้อยู่กับทีมต่อไปไหมหรือว่าอะไรกันแน่นะครับเพราะฉะนั้น ให้มันดีที่สุดก็คือตัดปัญหานั้นทิ้งไปครับโดยการตัดสินใจรีบต่อสัญญาไปก่อนนะครับดีกว่าไปพะวงเกี่ยวกับสัญญาแล้วก็ควบคุมการทำทีมไปด้วยแบบนี้มันก็จะทำให้เหมือนกับคิดเยอะไปนะครับ รวมทั้งในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ครับ ESPN ให้ข้อมูลมาว่าทางแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะยื่นให้โอเล่แน่นอนนะครับเพื่อตรงนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับคือพูดง่ายครับว่าอนาคตของทางโอเล่เนี่ยมันชัดเจนมากๆว่าโอเล่จะคุมทีมแบบระยะยาวนะครับถึงแม้ว่าในช่วงซีซั่นนี้ โอเล่จะไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลให้กับสโมสรได้ก็ตามหรือคว้าได้ก็เป็นเรื่องดีไปเลยแต่ถ้าเกิดคว้าไม่ได้เขาก็ยังได้รับสัญญาฉบับใหม่อยู่ดีนะครับเพราะว่าคือคนที่ใช่นะครับตอบโจทย์สำหรับบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับ นี่คือเรื่องราวของทางโอเล่กุนนาโซชาครับที่เอามาฝากกันก็เป็น2กระแสจากมิลเลอร์แล้วก็จาก ESPN นะครับเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือรายนี้ของทางแมนยูนะครับ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจครับเรามาดูเหตุผลที่ทำไม Manchester United เนี่ยต้องซื้อ เปโดเนโตนะครับแล้วก็อีกรายเนี่ยก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ มีข้อมูลออกมาอย่างไรผมก็ไปค้นหามาแล้วก็เอามาให้รับฟังนะครับ เรามากันที่เปโดเนโตกันก่อนนะครับสำหรับ แนวรุกที่ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United อย่างหนักนะครับ มีข่าวประมาณว่าแมนยูเตรียมทุ่มซื้อในราคา 50 ล้านปอนด์นะครับ เนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยไม่น่าจะสู้ดีล big deal อย่างเช่นแจ็คกรีลิชหรือว่าเจดอนซานโชได้แล้วนะครับเพราะว่า2รายนั้นเนี่ย มีค่าตัวที่สูงมากๆแต่ว่าเนโต้เนี่ยมีค่าตัวที่ลดลงมาทำให้แมนยูอาจจะเอื้อมมือถึงนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เหตุผลที่จะต้องซื้อครับก็คือหนึ่งเลยเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องซื้อปีกที่สามารถซื้อมาแล้วเนี่ยใช้งานได้เลยได้แล้วนะครับก็คือตัวริมเส้นฝั่งขวาที่แมนยู มองหามาอย่างยาวนานเปโดเนโต้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากเขาเป็นแนวรุกที่เล่นได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับมีความโดดเด่นเรื่องของการทำประตูรวมทั้งทักษะ skill ความสามารถเฉพาะตัวการผ่านบอลก็โดดเด่นนะครับ ถามว่าณปัจจุบันเนี่ย แนวรุกตัวริมเส้นเนี่ย ทางฝั่งขวานะครับมีใครที่มั่นคงบ้างครับเมสันกรีนวูดก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเดนเดเจมก็เพิ่งมาดีช่วงระยะเวลาหลังๆแต่ภาพรวมก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะฉะนั้นเนโต้การซื้อเนโต้มาเนี่ยอาจจะเข้ามาตอบโจทย์ระยะยาวก็ได้นะครับ2ครับก็คืออายุของเนโต้ยังไม่เยอะครับ21 ปีครับการทุ่มซื้อ 50 ล้านปอนด์เนี่ยก็เอามาพัฒนาอีกแบบยาวๆได้มันก็ชัดเจนครับว่าการซื้อเนโต้เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดแมนยูซื้อจริงเนี่ยก็จะเป็นการดึงเข้ามาเพื่อเอามาประสานงานกับพวกแนวรุกอายุน้อยแล้วก็สานต่อโปรเจกต์แบบระยะยาวนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของค่าตัวนี่แหละนะครับค่าตัวที่ไม่แรงจนเกินไปนะครับ ถ้าเราไปซื้อเจดอนซานโชหรือว่าแจ็คกีลิสหรือว่าแนวรุกคนอื่นๆเนี่ยแน่นอนครับว่าราคาเนี่ย มันก็จะไปสูงในระดับแบบ90ล้านปอนด์ 80-90 ล้านปอนด์ครับแต่ว่าเนโต้เนี่ยเชื่อกันว่าไม่น่าจะเกิน60ล้านปอนด์ นะครับนั่นคือราคาที่น่าจะเป็นราคาที่พอคุยกันได้สำหรับแมนยูกับวูฟแฮมตัน นะนี่คือเหตุผลที่ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรที่จะซื้อเปโดเนโต้เข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจแล้วก็ ผมตามอ่านคอมเมนต์แฟนบอลนะครับจากหลายๆสื่อด้วยแล้วก็ในช่องด้วยเนี่ยก็ เห็นด้วยนะอยากให้สโมสรเราเนี่ยไปซื้อเนโต้มานะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีการแบบว่าเห็นด้วยว่าแมนยูควรซื้อครับแนวรุกรายนี้จากวูฟแฮมตัน ส่วนแฟนผีตอนนี้คิดเห็นอย่างไรครับควรซื้อไหมหรือว่าไม่ควรซื้อก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ นะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนอีกดีลหนึ่งนะครับก็คือดีลของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับ มีบทวิเคราะห์ทำไมถึงแมนยูควรซื้อเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาเสริมกองหน้าให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หรือ อย่างเร็วที่สุดก็คืออนาคตอันใกล้นี้ครับ ก่อนที่จะไปเหตุผลเนี่ยซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีการเล่นข่าวมาจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยนะฮะรายงานกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าทีมอื่นๆนะครับในการคว้าตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับเหตุผลหลักๆก็คือโอเล่ยังคงมีการติดต่อกับฮาแลนด์โดยตลอดในช่วงเวลานี้ครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบนี้มันสามารถ ดึงดูดนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมกองหน้าได้นะครับหรือว่า มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายแล้วกันที่ทำให้แมนยูดึงนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพได้นะครับอาจจะแซงหน้าเรอัล มาดริด chelsea ซิตี้ก็ได้ที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน นี่คือรายงานจากอาร์ตนะครับสื่อดังของสเปนเป็นข่าว gossip กันมา ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเหตุผลกันดีกว่านะครับทำไมแมนยูจำเป็นที่จะต้องซื้อกองหน้าประเภทแบบนี้เข้ามาหรือว่าฮาแลนด์ก็ได้นะครับซึ่ง เรามาดูกันก่อนนะครับเกี่ยวกับตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าของเราเนี่ยมีใครบ้างครับก็มีคาวานี่มีมาร์ซิยาวแล้วก็รวมถึงเมสันกรีนวูดด้วยอาจจะนับในรวมของมาคัสแรดฟอร์ดด้วยที่สามารถเล่นกองหน้าได้ นะครับถ้าเกิดถามว่าโอเคตอนนี้เรามีกองหน้าแล้วจะซื้อกองหน้าเข้ามาอีกทำไมนะครับซึ่งก็จริงครับคือเรามีกองหน้าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามาดูสถิติกองหน้าแต่ละคนเนี่ยมีการระเบิดสกอร์เกิน10ประตูหรือยังนะครับในช่วงซีซั่นนี้ส่วนใหญ่มีน้อยมากใช่ไหมครับอาจจะไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะครับตามสถิติณปัจจุบันนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาครับเหตุผลสำคัญทำไมแมนยูต้องหากองหน้ารายใหม่เพราะว่า กองหน้าที่มีอยู่เนี่ยยังมีประสิทธิภาพที่ไม่มากพอนั่นเองนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดเรารวมเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาครับมาดูสถิติของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับซีซั่นนี้โอ้โหกดประตูมากกว่า20ประตูไปแล้วนะครับกดประตูกระหน่ำแบบกระจายเลยครับรวมกันทุกรายการถูกไหมครับทั้งในลีกทั้งทั่วยุโรปเนี่ยยิงกันทีแบบหลายสิบประตูเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น แค่สถิติของฮาแลนด์นะตอนนี้ก็แซงหน้ากองหน้าของทางแมนยูหลายคนไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเอากองหน้าทั้ง3ทั้ง4คนมารวมกันเนี่ยก็เอามาเปรียบเทียบกันดูครับกองหน้าของเรานะครับถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกับกองหน้าของดอร์ทมุนด์อย่างฮาแลนด์เนี่ยสถิติจะเป็นอย่างไรครับชัดเจนครับว่าฮาแลนด์กินขาดในเรื่องของการเก็บสกอร์ณเวลานี้ถูกไหมครับ ซึ่งถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะคว้าตัวฮาแลนด์ได้หรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็มีความยากลำบากครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องเจอกับซูเปอร์เอเย่นที่แบบหน้าเงินแหละพูดกันตรงๆครับก็คือมิโน ไรโอล่าแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแสบของฝั่งแมนยูเลยนะครับแมนยูหลังๆเนี่ยไม่ค่อยอยากทำการค้าสักเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ก็ต้องทำอ่ะเพราะว่า ยังเป็นเอเย่นของบ็อกบาอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดแมนยู มองข้ามเกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายของมิโน ไรโอล่าได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปนะครับแต่ถ้าเกิด มองข้ามไม่ได้ยังยึดติดแบบว่าเฮ้ยไรโอล่าทำแสบกับเราก็ถือว่าเป็นเรื่องยากไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูอยากได้ฮาแลนด์แมนยูต้องมองข้ามเรื่องนี้นะครับ2ครับก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายครับค่าตัวแหละส่วนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยที่มหาศาลด้วยครับนั่นคือปัญหาสำคัญนะครับที่แมนยูต้องเจอถ้าเกิดแมนยูข้ามเรื่องพวกนี้ได้ก็ถือว่าน่าจะเป็นดีลที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นดีลที่น่าจะช่วย Manchester United ในเรื่องของการกดสกอร์ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับ การซื้อฮาแลนด์เนี่ยมันจะมีอีกจุดหนึ่งครับก็คือความกระหายนะครับ ฮาแลนด์เนี่ยผลงานส่วนตัวดีถูกไหมครับกระหน่ำประตูมากมายครับแต่ว่าถ้วยรางวัลกับทางดอร์ทมุนด์เนี่ยมันลิบหลีลิบหลีมากนะฮะเพราะว่าดอร์ทมุนด์ซีซั่นเนี้ยภาพรวมฟอร์มรวมของทีมเนี่ยคือก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ขึ้นขึ้นลงๆนะครับแล้วก็รวมทั้งโควต้าบอลถ้วยยุโรปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับต้องแยกกันนะครับผลงานส่วนตัวฮาแลนด์เนี่ยดีมากๆนะครับแต่ว่าการคว้าถ้วยรางวัลเนี่ยตอนนี้ยังลิบหลีมากยังไม่ชัดเจนนะครับที่ผ่านมาครับฮาแลนด์เนี่ยเพิ่งคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็มาจากเรดบูลซาลซ์บวร์กใช่ไหมครับกับลีกออสเตรียใช่ไหมครับ2ซีซั่นประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีถ้วยบางถ้วยกับทางเรดบูลซาลซ์บวร์กมานะครับนั่นคือถ้วยแบบ ดูเหมือนจะเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดของเขาแล้วนะครับแต่พอมาดอร์ทมุนด์เนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับนั่นแหละครับคือความกระหายแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่คล้ายๆกับโรบินฟานเพอร์ซี่ใช่ไหมครับถ้าลองคิดกันดูแบบเล่นๆนะครับหรือให้คิดกันดูนะครับโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยกดสกอร์ค่อนข้างเยอะครับก่อนที่จะย้ายมาแมนยูถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนักเตะเหล่านี้ มันจะมีความกระหายครับคือผลงานดีแล้วกดสกอร์ได้เยอะแล้วแต่ว่าถ้วยรางวัลมันไม่เคยได้จับอะถ้วยรางวัลใหญ่ๆนะครับระดับแบบพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่า UCL อะไรทำนองนั้นนะครับมันก็เลยจะทำให้นักเตะเหล่านี้มีความกระหายแล้วก็เวลาย้ายมาสโมสรที่ใหญ่กว่าหรือว่าสโมสรที่สามารถไปตอบโจทย์ของเขาได้เนี่ยเขาจะมีความกระหายความเหมือนกับแรงกระตุ้นนะครับทำให้ระเบิดสกอร์ได้นะครับก็นี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่แมนยูควรที่จะซื้อเข้ามานักเตะที่มีความกระหายเกี่ยวกับถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็ เรื่องต่อมาครับก็คือถามว่าการเสริมทัพ ถ้าเสริมมาเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์คนเดียวเนี่ยจะช่วยให้ Manchester United เนี่ย ไปเปรียบเทียบหรือว่าไปเทียบเท่ากับซิตี้หรือ ทีมอื่นๆในอังกฤษได้หรือเปล่านะครับหรือว่าซิตี้ที่เป็นตัวเต็งแล้วกันสามารถเทียบได้หรือยังนะครับ ก็ถ้า 100% เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถเทียบได้หรอกครับนะการเสริมฮาแลนด์คนเดียวอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของการจบสกอร์ที่มากขึ้นได้ 20-30 ประตูก็ว่ากันไปจากแบบ ในเกมที่อยู่แบบว่า10ประตูกองหน้าเรากดได้ประมาณไม่เกิน15ประตู20ประตูเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 30-40 ประตูก็ว่ากันไปเรื่องนี้ฮาแลนด์อาจจะช่วยได้ แต่ถ้าให้ภาพรวมของทีมไปอยู่ในระดับซิตี้เนี่ยยังถือว่ายังห่างอยู่นะครับแต่มันก็มีโอกาสไปได้ถ้าเกิดแมนยูสามารถซื้อดิวที่เขาต้องการก็คือจาดอนซานโชได้ด้วยฮาแลนด์ได้ด้วยนะครับแนวรับอย่างเปาโตเรสหรือว่าแบ็คขวาหรือว่า อะไรก็ตามแต่ประมาณ 3-4 ตำแหน่งที่แมนยูต้องการเนี่ยมันก็อาจจะไปอยู่ในระดับนั้นได้นะครับแต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกกันไปครับก็คือการเซ็นฮาแลนด์อาจจะไม่ได้อยู่ในระดับซิตี้ก็จริงนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นการพัฒนาขึ้นไปที่เข้าใกล้ซิตี้มากขึ้นนะครับรวมทั้งถ้าเกิดเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เนี่ยย้ายมา Manchester United แล้วเนี่ยเขาจะมีการจบสกอร์ได้เยอะเหมือนกับตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์ไหมหรือว่าสโมสรนั้นก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์หรือว่าสโมสรก่อนๆเนี่ยมันมีการแอสซิสต์ค่อนข้างเยอะนะครับมีตัวช่วยค่อนข้างเยอะมีการสร้างสรรค์เกมจากผู้เล่นแดนกลางมีตัวช่วยนั่นแหละค่อนข้างเยอะมากซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับเราก็มีตัวปั้นเกมหลายคนเหมือนกันนะครับอาจจะไม่เยอะมากครับแต่มันก็มีบรูโน่ที่เป็นจอมแอสซิสต์อยู่แล้วนะครับมีป็อกบาที่สามารถแอสซิสต์ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดป็อกบายังอยู่กับทีมต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวช่วยเนี่ยมีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าถามว่าความคิดของโอเลกุน่าโซชาเนี่ย ถ้าให้คาดเดากันดูเนี่ย แน่นอนครับว่าชัดเจนมากเขาต้องการเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาเสริมแนวรุกแน่นอนนะครับเพราะว่า ให้เราจับตาดูดีๆครับว่าทุกครั้งที่โอเล่โดนถามนะครับโดนถามว่าเนี่ยคุณคิดเห็นอย่างไรกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในช่วงที่มีข่าวเชื่อมโยง โอเล่อาจจะไม่ได้ตอบตรงๆครับว่า ผมต้องการหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่โอเล่พยายามพูดเสมอครับว่าเขาติดตามเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ทุกนัดทุกเกมนะครับหรือว่ามีการติดต่อเป็นประจำมีความสัมพันธ์ที่ดีโดยตลอดนะครับมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันไกลๆว่าหรือว่าไปเปรยว่าโอเล่เนี่ยต้องการเขามากนะครับต้องการซื้อเข้ามานะครับแต่ว่าบอกตรงๆไม่ได้เท่านั้นเองนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็ผมรวบรวมข้อมูลได้ประมาณนี้นะครับส่วนแฟนพีอยากเพิ่มเติมหรือว่าคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็อย่างที่บอกกันไปครับ นักเตะประเภทที่คือมีความกระหายเนี่ยมันน่าสนใจนะครับก็ เราก็ต้องพยายามเกี่ยวกับดีลนี้แหละนะครับถ้าเกิดอยากได้เนาะนะครับแต่มันก็มีความยากอะอย่างที่ผมให้เหตุผลกันไปครับ หลายๆเรื่องนะครับคู่แข่งอีก มันไม่ใช่ทีมเดียวหรอกครับที่ให้ความสนใจฮาแลนด์ถูกไหมครับมันยังมีอีกหลายทีมเลยนะครับตามที่มีสื่อรายงานกันออกมานะครับ เรามาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของทางเปาตอเรสนะฮะเป็นประเด็นสั้นๆแล้วกันนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีลุ้นกันได้เลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเปาตอเรสเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์นะครับว่า ตอนนี้กำลังเรียนภาษาครับซึ่ง เรียนภาษาประมาณ 2-3 ภาษาได้รวมทั้งมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับพอมีการบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็เลยทำให้ประจวบเหมาะกับ การที่มีข่าวเชื่อมโยงไม่กี่วันก่อนนะครับว่าเปาตอเรสเนี่ยอาจจะย้ายมาแมนยูหรือว่าซิตี้ก็ได้ในช่วงซัมเมอร์ นะครับมันก็เลยเป็นข่าวเชื่อมโยงกันต่อณเวลานี้ครับก็ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ